สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหมครบ 10 วันนะคะ ตาสองชั้นค่ะ ก็ดูรีวิวมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็พี่ที่รู้จักกันก็มาทำอะค่ะ ก็เลยอยากทำด้วย ชั้นตามันไม่ชัดอะค่ะ แล้วก็หนังตาค่อนข้างเยอะ จะหนังตาจะตกนิดหน่อยอะค่ะ ทุกคนก็ชมว่าสวยขึ้นค่ะ แล้วก็เราก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ บริการดีค่ะ เวลามีปัญหาอะไรก็แชทมาก็ตอบทันทีทันใดเลยค่ะ แนะนำมาคลินิกนี้ได้เลยนะคะ สนใจก็ลองมาดูได้เลยค่ะ ไว้ใจได้เลยค่ะ